หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้าซึ่งเป็นอีกจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับเรามาโดยตลอดตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็คือโยฮันบากาโยโกปีกตัวเก่งจากค่าย พี เอส วี ไอโฮเฟนที่แม้แต่ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปก่อนหน้านี้แล้วว่านี่คือนักเตะที่ทีมของเราให้ความสนใจอยู่จริง ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าโอกาสในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้จะลิบหลี่เต็มทนเพราะแม้ทางต้นสังกัดของนักเตะจะเปิดกว้างสำหรับการขายเขาออกมาแต่ปัญหากลับมาอยู่ที่ทางสโมสรของเราเอง เมื่อผู้บริหารของทีมไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินตามเงื่อนไขที่ทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนได้ตั้งเอาไว้และผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวก็คือทางพีทโอรุกูรูด้านการซื้อขายคนดังจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์จากแหล่งข่าวของเขาภายในสโมสร แหล่งข่าวจากภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้เปิดเผยกับเราว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีการดำเนินการเข้าทาบทามทางโยฮันบากาโยโกสตาร์ดังของทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะโอรุกล่าว ลิเวอร์พูลติดตามดูเขามาตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วและพวกเขาก็ประทับใจในผลงานของนักเตะรายนี้ด้วย แต่จากการที่ทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ระดับ สามสิบห้า ล้านปอนด์ทางฝั่งของลิเวอร์พูลมองว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นสูงเกินไปสำหรับคุณภาพของนักเตะผู้นี้ พวกเขาจึงไม่ยอมจ่ายเงินตามจำนวนดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบรรดาผู้เล่นคนอื่นๆในแนวรุกของพวกเขาในเวลานี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคดี้กักโปดาวิดนูนเยสเดียโกโชตาและหลุยส์ดิอาสจึงทำให้พวกเขามองว่ามีขุมกำลังที่เพียงพอเว้นเสียแต่ว่าจะสามารถหาคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมเจอ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ทีมของเราก็พยายามอย่างหนักในการจะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายก็ประสบความล้มเหลวกลับมา นั่นก็คือในรายของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจากค่ายเรอัลโซเซียดัดหลังจากลิเวอร์พูลของเราใส่เกียร์ห้าแทบจะทุ่มเททุกอย่างลงไปในดีลนี้แต่กลับเป็นตัวของนักเตะเองที่ปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราเพราะเขาตัดใจทิ้งสโมสรรักที่เจ้าตัวลงเล่นมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กอย่างทางเรอัลโซเซียดัดไม่ลง ล่าสุดทางอิมานอลอิกวาซินนายใหญ่ของทางเรอัลโซเซียดัดก็ออกมาแสดงความภาคภูมิใจในตัวของลูกทีมรายนี้ที่มีการแสดงออกถึงความรักและความจงรักภักดีต่อสโมสรอย่างแรงกล้าถึงได้กล้าตอบปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลกลับไป มาร์ตินซูบิเมนดี้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลมันไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาเองก็เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และการที่เขาตอบปฏิเสธพวกเขากลับไปในแนวทางนั้นแม้ว่ามันจะมีการทุ่มข้อเสนอเข้ามาอย่างเต็มที่แล้วก็ตามทีนี่จึงกลายมาเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งยวดอีกวาซินกล่าว นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สโมสรของเรากำลังดำเนินไปในตอนนี้มันมาในทิศทางที่ดีและถูกต้องแล้ว จึงทำให้แม้จะมีสโมสรใหญ่ติดต่อทาบทามเข้ามาแต่มาร์ตินก็ได้ตอบปฏิเสธกลับไป อย่างไรก็ตามมันยังมีเวลาจากวันนี้จนถึงวันที่สามสิบสิงหาคมที่ตลาดซื้อขายนักเตะยังคงเปิดตัวอยู่ในตอนนี้มันเป็นลิเวอร์พูลที่ติดต่อทาบทามเขาเข้ามาแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆก็เป็นได้ กระนั้นสำหรับตัวของผมแล้วทางเรอัลโซเซียดัดก็ยังคงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและผมก็เชื่อมั่นว่าตัวของทางมาร์ตินเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาตัดสินใจจะอยู่กับเราต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งทีมของเราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางอิปสวิชทาวน์สองประตูต่อศูนย์จากประตูของทางดิโอโกโชตาและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นั่นเป็นการประเดิมการคุมทีมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดแรกของทางอาร์เนอร์สล็อตซึ่งลงเอยด้วยการเก็บสามคะแนนเต็มมาแบบหล่อๆหลังเกมนักข่าวก็เข้าไปสอบถามตัวของเขาถึงความรู้สึกและความประทับใจแรกต่อการแข่งขันในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ตอนที่ผมเริ่มต้นเข้ามาทำงานที่นี่มันก็มีหลายคนที่มาบอกผมในหลายๆเรื่องเลยนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่ตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเปรียบการแข่งขันในช่วงเที่ยงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นสล็อตกล่าว เมื่อวานนี้เราก็แสดงให้เห็นอีกเช่นเดียวกันว่าเราก็เกลียดการลงเตะในเวลานี้เหมือนกัน เพราะเราทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีนักในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกแล้วอย่างที่สองที่ก็มีคนบอกกับผมมาด้วยก็คือมันไม่มีเกมไหนเลยที่ง่ายสำหรับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีก เราได้เห็นกันมาแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นด้วยเหมือนกันจากเกมเมื่อวานนี้ เมื่อคุณต้องมาเผชิญหน้ากับทีมน้องใหม่ พวกเขาจะต่อสู้กับคุณอย่างเต็มที่แบบไม่มีอะไรจะเสีย นั่นคือสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาให้เห็นในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก มันจึงทำให้กลายมาเป็นงานที่ยากยิ่งสำหรับทีมของเรานะ แล้วบางทีมันอาจจะมีงานที่ยากมากกว่านี้อีกมากมายที่รอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราต้องการเวลานานหลายสัปดาห์เพื่อการเตรียมความพร้อมให้กับทีม และเกมการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของเมื่อวานนี้ มันก็สะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้ดีที่สุด แต่ในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังก็ต้องบอกว่าเราสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดจริงๆเมื่อฟังความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับทัศนะของเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่มาดูเรื่องการตัดสินใจส่งทางไรอันกราเวนแบกห้องเครื่องดัชแมนลงมาเล่นในบทบาทของเบอร์หกหรือมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ซึ่งเขาเองก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยผลงานการคุมเกมแดนกลางให้กับทีมของเราได้อย่างเนียนตา นั่นจึงทำให้เขาได้รับคำชื่นชมเป็นพิเศษจากตัวของทางสล็อตว่าเหมือนกับได้มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เลยก็ไม่ปาน แต่ทางสล็อตเองก็มีการเน้นย้ำว่าทั้งทีมจะต้องคอยช่วยเหลือกันในตำแหน่งต่างๆ สำหรับผมแล้วมันขึ้นอยู่กับทีมทั้งหมดเลยนะสล็อตกล่าว ดังนั้นหากมันมีใครก็ตามที่สามารถจะทำผลงานส่วนตัวได้ขึ้นมาอย่างโดดเด่น มันก็เป็นเพราะว่าคุณมีทีมทั้งหมดคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทุกคนต่างก็ทึ่งกับประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และการแอสซิสต์ของเขา แต่ทั้งสองประตูนั้นมันมาจากสถานการณ์ที่เราสร้างกันขึ้นมา ลูกแรกเริ่มจากทางเวอร์กิลฟานไดและอีกลูกถ้าจำไม่ผิด ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางอาริสันเบเกอร์นะ ดังนั้นเราต้องทำให้มั่นใจว่าผู้เล่นในเกมรุกของเราจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วทีมที่เหลืออยู่ก็ต้องคอยสนับสนุนพวกเขา สำหรับเคสของทางไรอันกราเวนแบกเองก็เหมือนกัน เขาเป็นนักเตะที่ชอบการเล่นเกมรุก แต่หากเราจับเขามาเล่นเกมรับ ผู้ร่วมทีมที่เหลือก็ต้องคอยช่วยเหลือเขา ดังนั้นบรรดานักเตะในแนวรุกทั้งหลายก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการช่วยเหลือเขาไปพร้อมกัน สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับตัวของไรอันก็คือ เขาเป็นคนที่พาบอลขึ้นหน้าไปได้ หากเขามองเห็นทางเลือกที่จะทำเช่นนั้น นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราต้องการจากตัวเขาในบทบาทนี้ แล้วเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาหลัง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา หลังจากชวดได้ตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้กันบ้าง เมื่อล่าสุดเควินฮัตชาร์ตกูรูด้านฟุตบอลคนดังก็ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการ The Red Men ที วี ว่าหนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราหมายตาอยู่ด้วยนอกเหนือจากทางซูบิเมนดี้ดังกล่าวก็คือทางอารันวาเรรามิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง เอฟ ซี ปอร์โตและการคว้าตัวเขาก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้และจะเป็นคนที่สามารถเข้ามายกระดับแผงกองกลางให้กับทีมของเราได้จริงๆไม่ใช่การซื้อตัวแบบตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อารันวาเรราคือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเลยนะฮัตชาร์ตกล่าว เพราะทางลิเวอร์พูลเองก็ติดตามดูเขามานานแล้วตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทาง เอฟ ซี ปอร์โตโดยซ้ำไป เขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ในส่วนของเกมรับได้แบบหมดจดกับการเบรกเกมรุกของคู่แข่งแต่ขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นคนที่สามารถจ่ายบอลได้อย่างดีเยี่ยมด้วย เขาสามารถที่จะพาบอลขึ้นหน้าและมีความสามารถในเชิงเทคนิคตามแบบฉบับที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองหาดังนั้นนี่คือตัวเลือกหนึ่งของลิเวอร์พูลแล้วการจะเลือกซื้อเขามันก็จะไม่ใช่การซื้อตัวนักเตะแบบตื่นตระหนก เพราะพวกเขาเองก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปทำเช่นนั้นเราสามารถที่จะพัฒนาทีมขึ้นมาได้ด้วยการเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีคุณภาพระดับท็อปอย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้หรือแม้กระทั่งตัวของวาเรราเอง ลิเวอร์พูลก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วกับเคสของทางอาร์ตูเมโลนะและผมก็มองว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะเดินเกมผิดพลาดซ้ำเป็นหนที่สองแบบกรณีดังกล่าวข้างต้นอีกแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ